ฝนตกเฉยเลย
โอ้กำลังมีสิรินอนอยู่ในรถเลย แต่ก็ไปกัน
ตัวแดง ตัวเล็กนิดเดียว
ต้องเข็นลงเข็นรถนี่
ซื้อก่อนเลยไหม กินข้างในไหม
ต่อแถว
โอ้โหคิวยาวอ่ะ ไข่นกกระทาเสียบไม้เนี่ยนะ มันไม่ใช่ลูกชิ้นมันเป็นไข่นกกระทา หมดแล้ว
ได้เลยนะ
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
มันเป็นเกี๊ยว
เกี๊ยวห่อ
ห่อไส้กรอก
เอาน้ำใส่ดู เลือกหรือยัง เลือกแล้ว ดูว่าเอาน้ำอะไร ว่าแล้วเดี๋ยวเราจะพูดเลยเราหมีชมพูปั่นเนาะเห็นไหมดึงแมสมาหน่อย
เคปั่น
เนี่ยมันเป็นนมหมีอ๋อมันจะมีสองอย่าง
เอาเป็นนมหมีชมพู
นมหมีชมพูปั่นกับนมหมีชมพูเฉยๆเอาปั่นเนาะ ซื้อถั่วต้ม
แม่ไม่รู้เจอแม่
รอก่อนเลยรอ
อะไรนะคะนมหมีชมพูปั่น
แก้วเดียวใช่ไหมครับแก้วเดียวครับแก้วเดียว
หยิบหลอดเทชูได้เลยนะครับ กลิ่นหอม
อืม ฮะ แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ลองจับดูดิ
เหมือนฝนจะลงว่ะครึ้ม <laughs>
ฝน
แต่คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะก็ดีนะ ดูคนด้านหน้าเยอะจริงๆเลย ก็คนงาน ชาวพม่าน่าจะเยอะนะ
นิคมบางปูไงเดี๋ยวนี้
ก็เลยมาเที่ยว
ใช้ต่างด้าว
ด้านหน้า เยียบ คือไม่ได้บรรยากาศแบบคนเที่ยวเยอะแบบนี้มานานแล้วนะ
อย่างเงี้ยเดินอย่างนี้สบายแม่ไม่ห่วง เพราะมันไม่มีรถเข้ามามีแต่รถไอ้นี่
อืม
รถที่ก็ส่งคนร้านอาหารน่ะ
มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ไหม
อุตส่าห์บอกว่าไม่มีรถ ขับเข้ามาอยู่ มันอยู่ข้างในนี้
อ๋อที่มันเป็นสะพานแดงที่เราเคยมาแล้วเหรอ
หนูเคยหนูจำได้
จำได้แล้วเลยเริ่มจำได้แล้วสิทีนี้
สะพานสีแดงตอนนั้นเขาไม่เดิน
ไม่ใช่แล้วสะพานสีแดงคนละที่นั่นมันเราไปนู่น
อ๋อนั่นคนละที่ นั่นสมุทรสาคร
ไปสมุทรสาคร หนูจำไม่ได้หรอกจำได้ได้ไงมิสิกยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อ๋อที่หนูเจอไอตัวอะไรสีดำๆอ่ะใช่ไหม
ตอนนั้นยังเด็กมาก
ยังพูดเอ๊ะเอ๊ะอะไรอยู่เลยโอ้ยนกเต็มเลยนึกว่าไม่มี มันอยู่ข้างล่างนี่หว่า แต่แล้วมองว่าไม่มี โอ้โห เนี่ยต่างชาติทั้งนั้น
โหนอกบ้านเลยว่ะ
โอ้โหนั่งคนเดียวคนเดียว
เปรี้ยวปาก
คนไทยไม่มีเห็นไหม
สักป่องก็ดีนะ
เหรอ เต็มเลยนะนก เยอะนะแต่นก
ตอนนี้มันเป็นโซนขายของยังมีขายของเนี่ยอาหารนกอะไรพวกนี้นะ
อาหารนก มีสองโซน
อาหารนก10 บาท อันนี้
อาหารนก แล้วนี้อะไรนะเนี่ยอ๋อให้อาหารแล้วก็มาล้างมือ
อืม
เห็นไหมเขาให้อาหารนกกัน อาหารนกล้างมือ อันนี้หนูด้วย
เป็นยัง
ว่ายน้ำด้วย นกว่ายน้ำ ลอยอยู่ในน้ำเลยตัวเดียวกันเลย ไม่ได้บิน แรกมาอยู่แล้วเห็น นะ
ไปหาที่นั่งกินก่อนดีกว่า ไปนี่
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้มีแต่นกเดี๋ยวเรานั่ง
ต้องนั่งฝั่งโน้นนะ อืม ไหน
หนูกลัวตกหนูไปอยากไปนั่งที่รถ
นั่งที่รถอะไรนะ
นี่นั่งนู้นก็ได้นะ
นั่นน่ะโล่งๆนั่ง อ๋อให้อาหารก็คือไปฝั่งนี้ นั่งอยู่นี่ก็ได้โอ๊ย นั่งอยู่เนี่ย
ฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ ไปว่ะ อืม เดี๋ยวพ่อถือคือตอนนี้ฝนตกเนาะ ปลาจะเปียก <laughs> เดินดีมาดีๆเร็วๆ ฝนตกเฉยเลย โอ้ยกำลังกินลอยๆเลย
อืมเราก็ทำไม ก็สั่ง
ฟ้าแล้วหยุดแล้วเนี่ย มันยังนั่งอยู่ต่อได้ วกกลับไหม
ไม่ต้อง พ่อ
<laughs> เนี่ยเราจะแถวนี้ก่อน
อืม กินลูกชิ้นไป
คือตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะครับทุกคนก็กำลังทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะดู
จริง
แล้วทำไมเราไม่กลับเพราะอะไร
จริง
เราจะกินก่อนเราสู้ฝนเราสู้ โอ้ยมีสิทธิ์ตีมือพ่อเกือบอันนี้ล่วงแล้วจบเลยเนี่ย ไม่ต้องมายิ้ม
เจ๊ก็ต้องกระโดดลงไปเอากระโดดลงไปป่ะ
ไม่โดนหรอก
เอามันกันน้ำได้เนี่ย
แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน
เอามันลงไปก็แค่นี้เอง ปากโครงการเช่
แล้วมันก็เหมือนนี่เหมือนมันไม่ลึกนะ
มันไม่ได้ลึก มันไม่ได้ลึก เนี่ยเกาะตรงนี้แล้วก็ลง
กินต่องี้แล้วกินต่อได้
หนูกลัวของหนูตกเอามา
ไหนเนี่ยเหรอ
ตกใจยันลูก ฝันอ่ะกินถั่วต้มแล้ว ตกใจมันก็เอ้าลูกกูกินถั่วต้มยังไม่เป็น พ่อจิ้มให้ลูกหน่อย
อันเก่าของหนูอยู่ไหน
กินไปแล้ว
และ พ่อ
อร่อยดีนะ
ได้ ของเธอเลย
คือตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ หาอะไรกินต่อดีกว่า เนาะโอ้ย คนเยอะมากเลยนะแต่นี้กำลังเดินทางกลับแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาใหม่ตอนฟ้าเปิดตอนนี้ฟ้าไม่เปิดด้วยเมื่อกี้ฝนลงเม็ดด้วย
ไม่ได้ถ่ายรูป
เกือบตกกับเมื่อกี้อ่ะ ฟ้าไม่ค่อยเปิดด้วยฟ้าเนี่ยมาตอนเย็นแล้ว ตอนแรกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินเนาะ ฟ้าปิดครึ้มฝนด้วย
เย็นหนาวไหม ไม่หนาวหรอกผีเสื้อไปรับ
โอ้โหดูรถ กำลังออกเนี่ย ติดยาวเนี่ย